ก็ ใช้เป็น กระดี่นะครับ20 กรัม ดูสภาพหมายครับ หมายก็น้ำก็โอเคน้ำบน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลงกันไม้แรก วิ่งออกอย่างเดียวเลย โดนแล้วครับวิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ ดู ไซส์ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยตัวเนี้ย ไม่ขึ้นเลยว่ะ เบรกบิดแน่แล้วเนี่ย ดูครับดูครับดู โอ้หลุด โอ้ ไอ้เย้ย โหเสียดายโดนแล้วครับ โดนแล้วครับกด ปลาอะไร กดหัวเสียมเปล่า โห ไม่ขึ้นเลย กดหัวเสียม มาแล้วครับ แต้มแรก เกี่ยวมา ตัวเนี้ยเกี่ยวมานิดเดียว เกี่ยวหัว โอ้โห มาแล้วครับ กระดี่ 20 กรัม ตัวนี้ นี่นะครับ กระดี่ 20 กรัม แล้วก็ปลากดหัวเสียมไซส์โล สวยงามครับ แล้วครับ ตีลงไปปุ๊บ กัดปั๊บเลย ไซส์ไม่ใหญ่ กดเหลียง แม่แล้วครับ กดเหลียง โอ้โห ตัวปลากดเหลียงตัวนี้สั้นว่ะ ปลากดเหลียงสั้นว่ะตัวเนี้ย โอ้ย ดูครับ กดเหลียงสั้น โอ้โห ตัวนี้โคตรสวยเลยอะ ตัวสั้นเลยตัวเนี้ย เกี่ยวหาง ดูครับ กดเหลียงสั้น โอ้โห ตัวนี้ สวยงาม โดน โอ้ย กล้องกู ถ่ายดิ ถ่ายแล้วยัง
ถ่ายแล้ว
ฮะ มันก็จับกล้องมาดิ
จับมาใกล้บอก
เออ จับกล้องมาใกล้ กดหัวเสียม ถ่ายโน่นนะ ถ่ายพี่ด้วย มาแล้วครับ กดหัวเสียมแต้มแรกของเรา เกี่ยวหน้าผากนะครับตัวเนี้ย โอเคครับ ไซส์สวยๆ เลย โห แจ๋ว
ตีเลยวะ ยัง
ฮะ